สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด วันนี้เรากำลังมาทำอะไรกันคะทุกคน
วันนี้เราจะมา unbox กันดีกว่า
ใช่ ไหนๆกระแส TREASURE ของเราก็แบบเปรี้ยงป้างแล้วใช่
ทำไมเรา พูดเบากันจังเลย
ก็เลยกะว่าวันนี้เรามีอัลบั้มเว้ย มา unbox ให้ทุกคนดูนั่นก็คือ
ใช่
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน
อันแบบว่า
ใช่ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันนะคะทุกคน
ทุกคนอาจจะดูแบบแปลกๆตากับสถานที่ของเราหน่อยแต่ก็คือ
นั่นแหละ
มารับสถานที่กัน
เรากำลังจะได้ ห้องใหม่เร็วๆนี้ แต่ตอนเนี้ยปะ unbox กันเลย
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็คือมี chapter 3
เย้ ทุกคนตบมือ <laughs> เราตบมือไม่ได้
เอ้ย
ทุกคนตบมือ เย้
โอ้ย
อันนั้นคือการ์ดอะไรคะพี่ออม เอาการ์ดก่อนเริ่มจากการ์ดกัน
การแถมแก
การ์ดแถมเหรอ
หรอแถมจากอะไรอ่ะ
เออ
อันนี้จีมาร์เก็ต
แถมว่า
หรือเพทาว
อันนี้ จีมาร์เก็ตปะวะเออจีมาร์เก็ตแหละจีมาร์เก็ตเป็นการ์ดแถม
อ่า
โซจองวานค่ะคุณทุกคน
แกแต่ความของแถมอะเนาะ
เออของแถมเลือก main นะคะเลือก main
อ๋อเลือกเมนได้
เลือก main ได้
แล้วก็เขาแถมโค้ดด้วยใช่ไหม เราก็เลย
ฉันยังไม่เห็นเหมือนกัน
หนูอยากเห็นไม่อยากเห็นเลย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้เห็นนะ
อายุ
ดูดิไปดิ
เอ้
หนึ่ง
อุ้ย
ย
ไหนไหน
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นมากเด้อ
หนึ่ง
อุ้ย
หนึ่ง
อยากดูอ่ะ
พี่จู น
อุ้ยข้างหลังสวยมาก
ผู้ชายใส่ชุดสีขาว
ข้างหน้าผู้ชายใส่ชุดสีดำ
แกฉันกรีดสีขาวก่อน
จริงเหรอไม่เห็นน่ะ
ทุก
อุ้
อุ้ย
คนได้เห็นก่อนเราอีกอายุ
ย
หันหัน
ผัดกันเปลี่ยนกัน
หัน
กันผัดกันดู
ผัดกัน โอ้ย
อุ้ยนี่หนู ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยหล่อจังวะ
ฉันหาเมนฉันไม่เจอโอ้โหเมนฉันหล่อมากอ่ะ
ดีจัง
เป็นยอดพีระมิดเลยจ้าฮารุโตะชุดดำ
เออ ไหนจองอูฉันอยู่ไหน
นี่ไงจองอู
อยู่นู่
ไหนวะนี
น นู่น่ ฮารุ
อุ้
อยู่
โตะอยู่
ย
นู้น
นี่
ซอกหล่อมาก
จองวานนะพี่จุนดูมันยังเมนคู่กันพี่จุนกับจอง
เอาจริงๆอ่ะหล่อทุกคนเลยนะทุกคน
น่ารักว่ะเออโคตรเท่เลย
ใช่ใช่หล่อทุกคนเลยอยู่
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ก็อันนี้น่ารักข้างหลังก็หล่อมาก
อุ้ย แก แกชุดขาวคือ ผัวนะ
อันนี้ก็คือแบบ
จริง
black or white ก็คือแบบเลือกไม่ได้เลยค่ะเรา black and white แล้วกัน
แก ชุดขาวว่าหล่อมากเลยจองอูอ่ะ
จะบอกว่ามันมีพี่คนหนึ่งที่ได้โพสต์แบบว่า สองอันเพราะว่าอีกอันหนึงก็จะไปอีกด้านอะไรเงี้ยนึงก็ไปอีกด้าน
ใช่แล้วแบบแล้วเดี๋ยวนี้ YG ทำโป๊สสองหน้าเราจะมีอันเดียวไม่ได้แล้วไง
ใช่
มันเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเราติดใช่ปะ
ใช่
อีกด้านหนึ่งก็จะไม่เห็น
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีสองอัน
โอ้ยดูซองโอดิ โอ้ยซอกหล่อมากเลยรองเท้าขาวดีมากเลยอ่ะ
โปดี
ดูซอกดิ
อยู่แล้วซอกมาสิ่งที่เรารอคอยลุ้นการ์ดลุ้นการ์ด
เราไปดู เฮ้ยใช่
ไอ้ มาลุ้นการเร็วเร็วเร็ว
เปิดกันเถอะทุกคนค่อยๆแกะ
มีกรรไกรไหม
ไม่มี
ไม่มีคัตเตอร์ก็ไม่มีมือเปล่าจ้า
เบานะเบานะห่วงแก
ไม่ได้เอามา
คือพี่ซีเรียสเรื่องซิลปะ
ซิลไม่เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยแต่ว่าถ้าได้ก็ดี
แต่ถ้าได้เก็บก็ดี
เออมันก็จะได้แบบ
ไม่มีฝุ่น
ไม่แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เอาไปใส่
ถุงซิปล็อก
ถุงซิปล็อกอยู่ดีอ่ะแต่ว่า
ใช่ แกะยากมากไม่มีเล็บใช้เล็บหนูไหม
แม่เปิดบ่ได้เด้อ แกเปิด
อ่ะถือไม้
ไม่เบา
กรีดกรีด
ถือไม้
เบานะเบานะ
อันนี้แรก
ได้บ้างปุ๊บเราก็แบบถ่ายเลย เบา
ใช่คือบ้านเราอ่ะทุกคนมันไปติดที่กรมศูนย์
ๆอ่ะที่เหลือ
มันก็เลย
พี่จะแกะยังไง
มันได้นาน
ช้าหน่อย
กว่าจะออกมาได้อ่ะ
วุ่นวายมาก
เออ พูดแล้วเดี๋ยวก็หาว่าด่าอีก
<laughs> ทุกคนที่เป็นแบบว่าสั่งของออเดอร์จากต่างประเทศอะเข้าใจ
ช่วงเนี้ยเจอเหมือนกันใช่ไหม
ทุกคนต้องเจอเหมือนกัน
เออ
จริงจริง
แกะก่อนนะแกะซีแล้วนะ
ว้าย ว้า
โอ้
ยจริงๆสวยมากเลยนะสี
ย
ฉัน
สวยมาก
สวย
ชอบ
เลย
มาก
ความสีรุ้ง
วิบวับอ่ะ
โฮโลแกรม
เออโฮโลแกรมวิบวับ
วิบวับ
วิบวับวิบวับวิบ่วับ
นี อุ๊ยหล่น
อะไรหล่น
อะไรหล่น
หล่นใส่มือแล้ว
อุ๊ย
อุ้ยหล่นเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรกัน
ไหนลง ต้องลุ้นแล้วต้องลุ้นแล้ว
ค่อยๆเปิดดีกว่า
ค่อยๆเปิด
ได้การ์ดใครคะคุณพี่
เฮ้ยต้องลุ้นกันแล้วใช่ไหม
ใช่
หล่นใส่มือแล้ว
เฮ้ยลูกพี่หรือไอ้ยสามีพี่หรือเปล่า
อุ๊ย
ไม่ใช่น้อง
เอาน้องพี่หรือเปล่าไม่ได้โพแม่ไม่ได้โพผล
นี่อันนี้อะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาทีละอย่างเปิดเอาลุ้นการ์ดก่อน หรือว่าจะคว่ำการ์ดไว้ แล้วก็เปิดให้ทุกคนดูสุดท้าย
ไม่รู้อันนี้มันหลุดออกมันเป็นโป๊สหรือเปล่าวะ
โป๊ส
อุ๊ยใครอะแก ฉันก็ลุ้นกับแกเนี่ย
อะไรอ่ะโป๊สใช่ไหม
ขอดูอันนี้ก่อน
อะไรอะ
ยังไม่ดูการ์ด
อันนี้คือโป๊ส
ไม่รู้
มันคืออะไรอะ
โ
โอ๊ย
อ้ย
ดีมาก
อุ้ย อุ้ยยิ้มน่ารักสดใสมากเลยอ่ะ
ดูเขายิ้มดิดูเขายิ้มแต่ละคนดิอุ้ย
อุ้ยน่ารักมาก
ดูลูกแกยิ้มดิ
ชอบมากอ่ะอุ้ย ดีมากอ่ะ chapter 3 ทุกคนดีดีมาก
อือหื อ
present
เดี๋ยวดูก่อนนะตัว
ดีมาก
ฮารุโตะจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ดีมาก
ฮารุโตะจังอยู่ไหนล่ะ
นี่ปะ
นี่ยืนอัพอันนี้จองอูเหรอแกขอดูหน้าดีๆก่อน
อันนี้แหละเสื้อเหลืองคนนี้แหล
นี่ไง
จองอูจองอู
ะ
อุ้ยหล่อพี่จุนหล่อ
หาจองอูก็ยังไม่เจอเด้อ
จองวัน
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง่เสื้อเหลือง
นี
หล่อ
อ่ะจองอูเอ้ยเสื้อ
หล่อมา
อันนี้
เนี่ยจองอู
ก
ปลอมมากการอ้าปาก
อ่า
โอเคผ่านไปหนึ่งโป๊สโป๊สในอันนี้โป๊สนอก
มีอะไรอีกปะสติกเกอร์มีปะ
เฮ้ยแกมันต้องมีดิ
มันต้องมีสติกกงสติกเกอร์
อะไรอะ คว่ำการ์ดคว่ำการ์ดไว้ก่อนคว่ำการ์ดเปิดนี้เปิดนี้แล้วก็คว่ำการ์ดไว้ก่อน
ลุ้นมากลุ้นมาก
ว้าย
คว่ำการ์ดก่อนคว่ำการ์ดก่อน
ยังไม่เห็น อุ้ยแต่มัน
ให้ดูในเล่มก่อนมีอะไรบ้าง ในเล่มก็คือ photobook photobook กินไปทั้งเล่มแล้ว
ไม่
อืม
ซื้อซีดีแถม photobook ค่ะ
ใช่เอ้ย
เออ
เอ้ยไม่ใช่ซื้อ photobook
ไม่ซื้อ photobook
photobook
แถม
แถม
แถมซีดี
ซีด
ี เป็นปกติของ YG จ้ะ
นี่แหละนะ
ทุก
เฮ้ย texture เนื้อกระดาษแบบไม่เหมือนกัน you ดู you ดูตรงนี้
เออ อุ้ยแก มันเปิดได้
เออ
มี
อีก
ทำไมอ่ะอุ้ย
โป๊ตนะมีโป๊ตอุ้ย โฮโลแกรม โฮโลแกรมอ่ะแม่ ยิ่งใหญ่มาก
อุ้ยทำไมยิ่งใหญ่จังวะอารมณ์เหมือนแบบ
อุ้ยทำดีมากเลยอ่ะ
บัมโฮโลแกรมแบ็คพิงค์เลย
ดีมาก
อุ้ย
แกไม่อยากให้มือเป็นรอยเลยอ่ะไม่อยากให้เป็นรอย
เออ
เออเออปิดปิดปิด
มืออ่ะ
ปิดไว้ อุ้ยมันดีมากดูพี่ซอก
เนี่ยเห็นป้า texture กระดาษไม่เหมือนกันโอ้ย
texture กระดาษงงอ่ะ
พี่ซอกหล่อมากเลย
รู้มาก ดีมากดีมาก
พี่ซอกของเขาหล่อมาก
ของ <laughs> ดีมาก
อุ้ยเรียงอายุ
โอ้ย
member พี่จินฮุน
อ่ะ <laughs> แล้วก็พี่ซอฟขึ้นก่อนแหละ
พี่ซอกพี่จินฮุน
โอ้
โยชิ
ย
โยชิ คือทุกคนแบบ หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือทุกคนบอกว่าโยชิหล่อมาก โดนโยชิตกแหละ
อือหืออือหือ
โอ้
อุ้ย
อือหือ
ยดงอู
อือหือ
ฮารุโตะฮารุโตะสิ
ฮารุโตะ
โอ้
ดีมา
ดีมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอะไรหล่น
อุ้ยอะไรหล่น
หล่นมาเรื่อย
ชื่อมา
ๆซอก
ให้ทุกคนดูก่อน
ซอก
ให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยดู
โปสการ์ด
คือเรา
เอาเร็วเร็วเร็ว
เปิดดูอยู่แล้วเราไม่รู้ว่ามันมีแล้วมันก็หล่นลงมา ยังไม่ทุกคนนะแต่รู้ว่าเป็นของยอนซอกยังไม่ดู
เร็ว
ทุกคนดู
เร็วเร็ว
อยากเห็นโฮโลแกรมด้วยเหรอ
โฮโลแกรม
ไม่ใช่โฮโลแกรมหรอ
โฮโลแกรม
ไหน
ดีมากเลยยู
ไปหาเร็ว
หนูซื้อต่อได้ไหม หนูซื้อต่อได้ไหม
แกจะดิวตอนไหนก็ได้แต่จะมาดิวกันผ่านกล้องเราไม่ได
อุ้ย ชอบ้มากเลยอ่ะความโฮโลแกรมวิบวับวิบวับ
เดี๋ยวหนูไปหาดิวเมนพี่ให้แล้วเดี๋ยวมาซื้อมาแลกกันได้ไหม
อะไรกัน อุ้ยเออคือความไม่รู้ว่ามีแล้วแบบเปิดไปมา
เอามันอยู่เสียบอยู่ตรงนี้ปะไม่ใช่เสียบอยู่ไหนไม่รู้อะ
ไม่รู้อยู่สักหน้า
ทัดหน้าแหละ มา
ดูอีกก่อน
มีอะไรอีก มีอะไรโอ้ยอันนี้ภาพสี
อุ๊ย
โอ้ย
ภาพสีภาพใหญ่
อันนี้มันเป็นไอ้นี่อะไรก่อน
อุ๊ยหล่อ
โอ้ยเสียงแควกแควก
จองหวานหล่อมาก
ชอบจังเลย
จิตใจ
เปิดดีๆเปิดดีๆเดี๋ยวยับ
อุ้ยขอเปิดอย่างนี้เลยละกัน
รัวๆ
อุ้ย
เราไม่สามารถให้ทุกคนดูด้วยได้นะ
อุ้ยซอกซอกซอก
ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถ
พี่ซอกของเขาพี่ซอกของเขา
เราไม่สามารถเปิดทุกหน้าให้ทุกคนดูได้
เราห่วงว่าง่ายๆเถอะ
เราก็จะเปิดหน้าเมนเราเนาะของแต่ละคนสามคน
เดี๋ยวฉันนะเมนสองคนไง
เออน่ะ
ฉันก็แมนสองคนพี่จูนฉันอยู่ไหน
อุ้ยฮารุโตะดีมากเลยว่ะเมื่อกี้
พี่จูนพี่จูนเท่มากพี่จูนหล่อมากเลย พี่จูนกับจองวาน ทุกคนนี่ทำไมหล่อจังเลยวะ
เดี๋ยวจะมีการดิวการ์ดกันผ่าน
ดิวการเกิดขึ้น
เดี๋ยวสักพักหน้า
อุ้ยรูปนี้คือดีมากเลย
การ์ดใคร
แก ยังไม่รู้ตอนนี้คือการ์ดใคร
มาลุ้นกัน
อ่ะสติกเกอร์ก่อน รีวิวเอ้ยนี่การ์ด
เอ้ยอันนี้อะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใสปะ มันดูเด้งได้อ่ะ
มันเป็นที่ขั้นหนังสือ
มันเป็น pop-up มันเป็น pop-up
ที่ค่าหนังสือแบบ pop-up
เออ
ใช่ไหม
เออ
มันเสียบ
ใช่มั้ง
เสียบเฉยๆอ่ะ
จึ๊บไว้นะเออ
เออ ดีมาก
เฮ้ยแต่ฉันเห็นการ์ดละ
สวยว่ะ
สติกเกอร์
อุ้ย
ฉันเห็นการ์ดแหละตอนเนี้ยฉันเห็นการ์ด แกขายต่อฉันแกขายต่อฉัน
อย่าพูดดิ
แกขายต่อฉันตอนเนี้ย
ฉันยังไม่เห็นเลย แกชื่อมาอีกแล้ว
อะไร
มามึงดิวตรงนี้เลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือซอก
อุ้ย
ที่ซอก ซาลาเง
ไหนหนูขอดูพี่ซอก
ไอเทรซี่
ไหนดูดิพี่
อันนี้บาจองอู
อุ้ยแกขายฉันเถอะอุ้ย แกขายฉันโอ้
อุ้ย
ย โอ้ยดู
พี่อ้อมเดี๋ยวหนูไปดิว
แก คือ เมนเขา เมนเขา ฉันอยู่ไหนวะ
แกขายต่อฉัน
เดี๋ยวหนูไปดิวมาให้หนู
ถือไว้ถือไว้ อันนี้การ์ดอะไรวะ Event Fire Treasure นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ต้อง
โอ้ขูดป้าต้องขูดโอ้ยแล้วใครจะกล้าขูดอ่ะ
ไอ้นี่ขูดลุ้นรางวัล
วิถ้าเราต้องลุ้นอะไรวะคอทรายเหรอ
อุ้ย
ทันปะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
มึงไม่ทันแล้วมา
โอ้ย
อ่านไม่ออกอีก
อาซาฮี
ทำเสร็จเลย
ใช่
อาซาฮีเราจะคว่ำหน้าการ์ดเพื่อ
ไม่
ในเมื่อข้างหลังคือมีชื่อ
เมนไม่รัก หยิบมาอยากรู้
อ่ะให้
เมนไม่รักแหละ
ฝ่ายเทคนิคแปล
เทคนิค
คือ เราจะคว่ำเพื่ออะไร
หนู มันน่าจะเป็นแนวตั้งปะแต่ เออมันจะต้องตั้งขึ้นอย่างนี้ให้ทุกคนดูปะ
ใช่
ตั้งปะ
ตั้งใช่ไหมอุ๊ยหล่อจังเล่
เออ ใช
ย
ก็คือสาม <laughs> สามกันโอโอนะพี่อ้อมอันนี้คืออะไร
แก อันนี้ไม่มีชื่อแต่อันนี้คืออะไร
ให้ทุกคนดูก่อน
อะไรอ่ะ
First edition only
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
การ์ดเหมือนกัน การ์ดอะไรวะ
อุ๊ย
ข้างหลังไม่มีเพราะว่ามันมีแค่นี้
ใช่ใช่เฮ้ย
ขอลุ้นก่อน
เมนจะรักแกไหม ใครอ่ะใครวะ
ใจยังอ่ะ
ตกลงก็ไม่เจอเมนเขาค่ะทุกคน
แกต้องขายต่อฉันแล้ว
นอกจากการ์ดอันนี้ที่เลือกมาก็คือไม่มีเลย
การ์ด นกการ์ดน่ะ
เฮ้ยแต่มีเพื่อนของเราที่เมจงอีกคนนึงฉันจะไปขาย
แก
นี่ไง
ขายฉันนั่นน่ะน่ะ
นี่ไงขายหนูไง
ไอไอ
ขายหนู
ไอไอ้นี่ไม่เอาแล้วเชื่อดิ
พี่ขายหนูอ่ะพี่ได้สองการ์ดเลยนะพี่ขายได้สองการ์ดเลยเดี๋ยวไปดิวคนอื่นให้
ล่าสุด
แลกกัน
ล่าสุดดิวกันเลย
เชื่อดิว่าแมมไม่เอาเลยแมมครบแมมเก็บครบแล้วจองอูแมมบอกพี่
ลองไปถามก่อนไหมเผื่ออันนี้ยัง
เออ
หรือเปล่า
ก็พี่อยากได้อ่ะ
อยากได้เหรอ ทุกคนเสนอราคามาดิ
แหม่งมึง
อุ้ยแต่น่ารักอุ้ยดู
ดีมากเลยอ่ะแล้วคือแบบได้คู่อ่ะ
ได้ฮอลโลแกรม ดูแล
เชื่อไหมถ้าหนูเปิดเองอ่ะก็ไม่ได้ซอกเชื่อไหมไป
แกมันเลยมาแล้ว
ทุกคน
เอาเหรียญมาให้พี่อ้อมแล้ว
I TREASURE you
ทุกคน ต่อให้มันจะผ่านมาแล้วแต่เราก็จะลุ้น
สมมุติว่าเฮ้ยถ้าพี่ได้สายขึ้นมา
โอ้
โอ้ย
มึง
อ่ะสมมุติอ่ะ ขูดยังไงให้รู้สึก
ขูด เฮ้ยเหมือนขูดบัตรเติมเงิน
ดี
เกิด
สมัยเก่าอ่ะ
สมัยเก่าได้แม่
เอ้ยขูดแค่นั้นออกเหรอ
ไม่รู้นี่ไงได้แล้ว
คือยังไงถึงจะแปลว่าได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ปรากฏว่าอ๋อ
นี่เดี๋ยวฉันเตรียม
ไออันนึงที่ขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่นี่อยู่ไทยนั่นเอง
เออ
ต้องมีกี่ดวงโอ้ยเราต้องมีกี่ดวงอ่ะถึงจะรู้ว่าได้อ่ะ
ไม่รู้
ทุกคนเราก็ไม่รู้
เออไม่รู้
ต้องมีดาวครบ12ดวง
ลองเสิร์ชไหม
ใช่เดี๋ยวฝ่ายเทคนิคเอง
ว่าอย่างใดคือได้ คือเราต้องเข้าไปในเว็บดูเหรอ หรือเอาไปสแกนหรือยังไง หนูว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรูปร้องไห้อ่ะ
จริงเหรอ
มัน
ใช่ไหมอ๋อมันต้องได้ครบทุกดวงหรือเปล่านี่มันได้เท่าไหร่6ดวง7 ดวง
มีรูปร้องไห้ด้วยเหรอ
8ดวง เนี่ย
sorry
ไหนไหน
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
เออก็น่าจะแบบครบทุกดวงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
มันต้องเป็นรูปเพจก็อดจ้า
เออ
ไม่เป็นไรหรอกมันเลยมาแล้วอ้อม
<laughs> ดีแล้วอย่างน้อยๆจะได้ไม่รู้สึกเสียดาย
ดีแล้วไม่งั้นก็จะรู้สึกเจ็บใจ
เออ
เออสรุปแล้ว sorry นะคะทุกคนสรุปการ์ดนะคะเราได้อาซาฮี พี่ซอก จอง
เขาให้เยูอะมากเลยเนาะให้แบบ
จริง ไม่
ใจออกอ่
แบ็คพิงก็ได้เยอะอยู่
แต่ไอคอนได้บั้มละอัน
ะ
เออ
บิ๊กแบง
สองสอง บัมเป็นคู่
เออ
ความเป็นคู่
แล้วก
แบ็คพิงก็ได้เยอะ
็ เออก็คือการโปรการพี่ซอกนะอุ๊ยเปิดบั้มเดียวก็พอเนาะเพราะมีบั้มเดียว
เยอะอยู่นะ
เอออาจารย์เขามีบั้มเดียวจ้ะ
แกก็
ไม่ก็แบบ
ไม่ก็เมรักอยู่ไงเนี่ยไม่ต้องสุ่มไง
ซื้อเอาจ้า
ก็คือใช้เงินแก้ปัญหาจ้า
ใช้เงินแก้ปัญหา
ไป
นั่นแหละ
สำหรับวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เรื่อง บอก
แลกกัน
แลกการ์ดแลกการ์ดสำคัญค่ะ
ป่าวันนี้ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
지금 내 심장이 미친 것 같아. 터질 것 같아 너 때문에. 위험해지.